สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสม ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็นำเหรียญแปลก มาทำคลิป รีวิวให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ได้รับชมอีกเช่นเคย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมเกี่ยวกับเหรียญที่มีความแปลกตลอดไป สำหรับคลิปนี้ ก็นำเหรียญของรัชกาลที่เก้าพระเศียรใหญ่ ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก มาให้เพื่อนๆได้รับชมความแปลก เหรียญนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ ปั๊มผิดพลาด นะครับทำไมถึงว่าปั๊มผิดพลาด สังเกตนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้ไม่มีขอบ นะครับไม่มีขอบตั้ง นะครับจะเรียบ นะครับไม่มีขอบตั้ง ถามว่า โดนเจียหรือว่าโดนรถโดนเจียหรือว่าตกเครื่องไหม นะครับ ก็ดูสิครับเพื่อนเพื่อน ไม่ใช่โดนเจีย นะครับ ตัวหนังสือก็ยังเหมือนเดิมพระบรมรูปแว่นตาขาแว่น ใบหู นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านด้านนี้ก็เหมือนกัน นะครับรูปวัด เลขหนึ่งไทยเลขหนึ่งอาราบิ คำว่า ประเทศไทย แล้วก็เลขพศต่างๆนะครับแต่ไม่มีขอบตั้งเท่านั้นเอง นะครับเหรียญนี้ก็จะจะเล็กกว่าเหรียญ ปีเดียวกัน ก็ไม่ได้นำเหรียญมาเปรียบเทียบให้ ไม่ได้นำเหรียญปีเดียวกันมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับแต่เพื่อนๆก็สังเกตเอาเอง นะครับมีความเล็ก กว่าเหรียญ ปกติจริงหรือไม่ นะครับ ขอบไม่ตั้งมันก็ไม่มีขอบนะครับขอบตัด นะครับ ขอบตัดฟันเฟืองไม่มีนะครับเพราะโดนตัดออกไป นะครับนี่คือความแปลกของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกนะครับซึ่ง ส่วนมากจะพบเจอเหรียญพระเศียรตรงและพระเศียรขวางพระเศียรเอียงสำหรับปีพศนี้ นะครับแต่เหรียญนี้นะครับก็ เป็นเหรียญที่พบเจอ แบบแปลกที่สุดนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในล้าน ไม่ได้พบเจอกันทุกคนก็เลยไม่มี ข่าวไม่มีกระแส นะครับสำหรับช่องสมาคม ชาแนล ก็กำลังจะนำเสนอและนำเรียน ให้เพื่อนๆนักสะสมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับดูคลิปนี้ก็วิเคราะห์ ในเหรียญของ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกของเหรียญเล็กเหรียญนี้ ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ขอบไม่ตั้งขอบตั้งไม่มีแล้วก็ไม่มีฟันเฟือง เกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ได้มายังไงถ้าถามว่า ช่องสมาคมชาแนลได้มาอย่างไร ก็ได้มาจากการ ค้นหา นะครับช่องสมาคมชาแนลเป็นการทำธุรกิจเรื่องเหรียญ นะครับ ซื้อก็ซื้อ ขายออกก็ขาย หาเองก็หานะครับหาเองก็หา หาได้ก็ขาย หาไม่ได้ก็ประกาศรับซื้อบ้างประมาณนี้ ก็ได้มาก็ขายไป นี่คือช่องสมาคมชาแนลนะครับก็ได้มาที่มีความแปลกก็ทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ